เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ไปยังวัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม ในการนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้ และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นเสด็จเข้าพระอุโบสถ ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน ในการนี้ทรงรับผ้าไตรจากเจ้าพนักงานสุภรัตน์ ทรงวางผ้าไตรเหนือผ่านแว่นฟ้า ซึ่งตั้งอยู่หน้าอาสน์สงฆ์ใกล้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธอังคีรส พระประธานพระอุโบสถ แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ พระบรมราชสรีรางคาร พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชสรีรางคาร สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ด และพระบรมราชสรีรางคาร พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ต่อจากนั้นทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธาน พระราชทานเจ้าพนักงานภูษามาลาทรงหยิบผ้าไตรที่ผ่านแว่นฟ้าพาดระหว่างพระกร แล้วประนมพระหัตถ์ผินพระพักตร์สู่พระประธาน ทรงว่านะโมตัสสะจบสามหน แล้วทรงกล่าวคำถวายผ้าพระกฐิน ทรงวางผ้าไตรไว้บนผ่านแว่นฟ้า ทรงประเคนผ้าไตรและเทียนปาติโมกข์แด่พระสงฆ์รูปที่สอง เมื่อพระสงฆ์ทำพิธีกฐินกรรมแล้ว ทรงจุดธูปเทียน เครื่องทองน้อย ถวายสักการะพระอัฐิสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์ วาดวาสโน พระราชอุปัฏฐาจารย์ ซึ่งประดิษฐานที่โต๊ะหมู่ ทรงทอดผ้าไตรสิบไตร บนพระภูษาโยงที่อาสน์สงฆ์ พระสงฆ์สิบรูปสดับปกรณ์จบแล้ว ทรงพระดำเนินไปถวายเครื่องบริวารพระกฐิน แด่พระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐิน ทรงหลังทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก โอกาสนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ถวายของที่ระลึก แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบสี่นาที เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินเป็นวัดที่สอง ซึ่งประเพณีกฐินมีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย ตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด ไปจนถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง การถวายผ้าพระกฐินณพระอารามหลวง หรือพระกฐินหลวง เป็นพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงเป็นเอกอัครพุทธศาสนูปถัมภก โดยแบ่งพระกฐินเป็นสี่ประเภทคือ พระกฐินที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินด้วยพระองค์เอง พระกฐินที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศ์เสด็จพระราชดำเนินและเสด็จแทนพระองค์ พระกฐินที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศานุวงศ์ราชสกุลหรือองคมนตรี และพระกฐินพระราชทานให้ส่วนราชการองค์การหรือบุคคลที่สมควรขอรับพระราชทานเชิญไปทอดถวายณพระอารามหลวงโดยยกเว้นพระอารามสำคัญ สิบหก พระอาราม วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหารสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเดิมเรียกว่าวัดโพธารามหรือวัดโพ ในสมัยกรุงธนบุรีได้ยกฐานะขึ้นเป็นพระอารามหลวงโดยในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาวัดนี้ใหม่ในปี สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด พร้อมกับทรงสร้างพระอุโบสถพระระเบียงพระวิหารตลอดจนบูรณะของเดิมพร้อมพระราชทานนามวัดใหม่ว่าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาวาสแปลว่าที่อยู่อันงามของพระพุทธเจ้าโดยให้เป็นวัดประจำรัชกาลด้วยต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้แก้สร้อยนามพระอารามว่าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารภายในวัดมีสถาปัตยกรรมอาทิวิหารพระพุทธไสยญาติพระมหาเจดีย์สี่รัชกาลพระวิหารทิศรูปปั้นฤาษีดัดตนยักษ์วัดโพ ปัจจุบันมีสมเด็จพระมหาธีราจารย์เป็นเจ้าอาวาส ในการนี้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายถาปณะสิริวัฒนภักดีไวยาวัจกรวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนำผู้มีจิตศรัทธาบริจาคเงินเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึกหนึ่งร้อยคน